ที่นี่เราก็มาอยู่ เกาะลอยนะคะ ตกหมึกกัน มีหมึกไหมเนี่ย จะได้สักตัวไหม หมายนี้ก็โอเคอยู่นะคะ ตอนนี้น้ำขุ่นมากเลย ตอนนี้น้ำขึ้นแล้วนะคะ